อันนี้ จะเอาลองเอาแยกฟังกันนะ ผู้หญิงผู้ชายครับ กาฟิวกับแพรวาอยู่กลางนี่แหละลูกโอเค แดนเซอร์อยู่ แดนเซอร์อยู่ทั้งล่างเนาะ ของทั้งเทิงเห็นนักร้องมันได้บอก
อุ้ยแต่ว่า แดนเซอร์ใส่กระบะ
แดนเซอร์ใส่กระบะ
เอาลงมาตรงนี้ก็ได้
ลงมาทางหน้าด้วยลูกลงมาทางหน้า ยับกันเข้าไปกันมา อันยายีกับบอลคู่กัน ยายีกับบอลมาอยู่คู่กันลูกจับเป็นคู่ไง อาร์ต กับแน่น แชมป์ครับ ร้องเวลาร้องเราก็ตอดเงาเราก็ เล่นหยอกกันลูกเด้อ เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกจังน้อยลูกเลื่อนไปอีกจังน้อย อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันนี่ มันต้องหาแนวมาหมักเวทีต้อย หาแล็กซินมากากบาทเวทมองจุดศูนย์กลางเลยเนี่ย อันนี้คือตรงกลางบักลาอยู่นี่แพรวากับกาฟิวย้ำมานี่ ออกมาข้างหน้าอีก ไอ้แคมย้ำเข้ามาแคมเบียดเข้ามา บอลกับยายี บอลกับยายี บอลกับยายีอยู่ข้างหลัง โอเค โอเค แน่เบียดเข้ามาอีกเบียดเข้ามาอีกคือเวทีมันแคบนะ ได้บ่เม่น นี่แม่มาเบิ่งบอกนี่แม่ได้บ่ ได้บ่ ได้ยี่ดอกมูเทอร์กันแล่นลงมาเต้นข้างล่างที่น้ำก็ได้ เอาถือของพ่อ โอเค ไม่เราต้องอยู่ด้วยกันเลยไหมไอ้อยู่ทั้งนี้ได้ป่ะสัน ทั้งนี้ได้ป่ะ แบบเล่นกันแบบจับมือกันออกมาเดินแบบพอเพลงขึ้นก็คือเดินจับคู่กันออกมา แคมกับ บอล ออกทั้งที่แค่ว่ากับแน่นออกมาทั้งที่ได้ลูกเอา แยกกันก่อน โอเคเพลงขึ้นเราก็เดินมาตรง blocking นี้เลย ได้ครับอาจารย์ แดนเซอร์ซ้อมไปวิ่ง
ซ่อมแล้วครับ
มาเต้นเลยบอ
ยังไม่ได้เบิ่ง blocking อยู่
มา สวัสดีครับ จับมือจับมือจับมือ
แค่เพียงรู้ว่าหยุดคบกันจากกัน ด้วยความรักนั้นเจ้าผ่านห้องใจ อ่อนไหว เธอใจความเชื่อมั่น ขอบคุณเวลานำพาใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวผ่าฟันวันนี้ หัวใจขอสารภาพ
สิ่งใดนั้นที่ขาด นักหา